นี่เป็นตึกนะครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง FC บ่าวปีเตอร์นะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาฮอดอยู่ที่สวนลุมพินีแล้วครับเนาะ โอ้ อันนี้ก็สวนดอกไม้นะครับผม ดอกไม้งามหลายครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ ก็เดินชมเดินเล่นแถวนี้นะครับผม นะครับผม ว่าบรรยากาศอยู่หน้าสวนลุมพินีก็มีตึกนะครับเนาะ ตึกสวยงามมากๆ ครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมนะ มีตึกรอบๆ เด้อครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเข้ามา ชาวต่างชาตินะครับผม โอ้ พี่น้อง สวนฟุตบาทก็กำลังปรับปรุงใหม่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ นี่พี่น้อง ถนน ว้า สวยมากๆ ครับ นี่กำลังปรับปรุงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านสรรพสินค้านะครับผม ขายน้ำครับ แห่งนี้นะครับผมนะ ก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ เดินมาครับผม โอ้ ก็เดินแบบปั่นจักรยานด้วยนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับผม นี่นะครับนะ ภาพวันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ บ่าวปีเตอร์กะโทรศัพท์ห่างๆ มาถ่ายนะครับเนาะ งบบ่มีครับผม นี่ก็จะเป็นนักศึกษานักเรียนเนาะครับเนาะ ก็เดินเล่นเดินชมวิวแถวนี้นะครับผม นี่จะเป็นตึกนะครับเนาะ สถานที่แห่งนี้นะครับผม ป๊า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ชอบเดินเล่นเนาะ เดินชมบรรยากาศต้นไม้แถวนี้นะครับเนาะ เพราะว่ามันร่มเย็นชมวิวเย็นมากๆ ครับท่านผู้ชมเอ้ย ก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ พี่น้องมาเบิ่งนี่ ปลูกต้นไม้นะครับนะ ปลูกต้นไม้พี่น้องเอ้ย นี่บ่ฮู้ว่าต้นไม้หยังนะ น่าจะเป็นไม้ อันนี้ก็บ่าวปีเตอร์ก็บ่ฮู้กันเนาะ ไม้ดู่หรือเปล่าเนาะ นี่เนาะ ก็นักท่องเที่ยวนี่ เป็นต้นไม้เด้อครับ นี่สวยมากๆ นะครับผมนะ สถานที่แห่งนี้นะครับผม ไป โอ้ นี่อนุรักษ์ต้นไม้นะครับผมนะ สวนลุมพินีเนาะ สวนสาธารณะนะครับผม ท่านผู้ชม นี่พี่น้องวิวเนาะ ตึกสูงมากๆ พี่น้อง กำลังปรับปรุงก่อสร้างนะครับผม ต่อเติมนะครับเนาะ ตอนนี้ โอ้โห พี่น้องครับผม อ๋อ สูงขนาดนี้เนาะ สุดยอดเนาะ ฝีมือคนไทย โอ้โห สุดยอด อันดับหนึ่งของโลกเลยนะ ก่อสร้างตึกสูงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ ก็มีรถมาเก็บขยะ เก็บตัดต้นไม้นะครับ ทำความสะอาด โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม นี่สถานที่แห่งนี้นะครับผม โอ้โห พี่น้อง มีแต่ต้นไม้เนาะ ป๊า อนุรักษ์ต้นไม้เนาะ สวนสาธารณะนะครับผม โอ้ มีสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่นะ งามเขียวเนาะครับเนาะ สดใส งดงามมากๆ ครับผม ว้า นี่พี่น้อง เป็นสวนสาธารณะนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นเอามาปลูกเนาะครับเนาะ มาปลูกใหม่เนาะ แต่ว่ายังแถวแรกๆ ก็เอาต้นไม้ดอกไม้เนาะ มาเป็นกระถางนะครับเนาะ ก็มาปลูกแถวนี้นะครับผม อ๋อ พี่น้อง นี่ อันนี้เฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะปรับปรุงครับผม ความสวยงามมากๆ โอ้ นี่สถานที่แห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ พี่น้องชาวไทยเนาะ ก็เดินเล่นกลางคืนกลางวันเต็มนะครับนะ ก็ออกกำลังกายตอน บ่แม่นกลางคืนเนาะ ประมาณตอนเย็นๆ เนาะ ตอนยามแลงครับผม ก็ออกกำลังกายนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ก็จะปรับปรุงเนาะ ก็ปลูกต้นไม้นะครับเนาะ ก็เตรียมไว้นะครับเนาะ โอ้ นี่นะครับ แถวนี้ก็จะมีน้ำตกนะ นี่ก็จะมีน้ำตกนะครับ โอ้ นกขี้ใส่บ่ นี่จะมีน้ำพุนะครับเนาะ เว้าผิดก็ขออภัยด้วยเด้อ มันจะเป็นน้ำพุนะครับผมนะ โอ้โห ความสวยความงาม ก็มีฝรั่งนั่งกินข้าวชมวิวกันนะครับผม
สถานที่แห่งนี้ก็มีวงจรปิดนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง
นี่ก็พากันเดินนะ อันนี้ก็พากันเต้นออก นี่ โอ้โห สถานที่แห่งนี้สวยมากๆ ครับผม โอ้ พากันเต้นพี่น้องเอ๋ย โอ้โห พี่น้อง มีเรือเป็ดเนาะ ปั่นออกกำลังกายครับผม ป๊า พี่น้องก็กำลังปั่นออกกำลังกายท่านผู้ชม โอ้ นี่ ว้าว วิวสวยจัง ไปรับชมกันเลยครับ โอ้ย เสียงนกเสียงกาเนาะครับเนาะ ม่วนหลายครับผม นี่ก็มีนักท่องเที่ยวเนาะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวชมบรรยากาศแห่งนี้นะครับผม ถ้าภาพบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ตอนนี้บ่าวปีเตอร์กำลังเดินอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้เดินไปอยู่นะครับ นี่ก็มีต้นไม้นะครับเนาะ นั่งเล่นกันครับผม มีแต่ตึกนะครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า